สวัสดีค่ะ นึ่งข้าวเหนียวควันห่วยๆอีกแล้วเด้อค่ะมื้อนี้ ตื่นเช้ามาพร้อมกับอากาศหนาวๆอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ก็ลมแรงเด้อค่ะ อากาศหนาวเย็นค่ะ อาหารการกินก็ยังอยู่กับการวนเวียนกับเตาถ่านเด้อค่ะ มื้อนี้เราสิมาตำแจ่วเด้อค่ะ สิเป็นแจ่วปลาทูย่างเนาะค่ะเนาะ แซ่บๆค่ะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ อันดับแรกก็คั่วพริกหอมกระเทียมค่ะ ต่อมาเราก็สิมาปิ้งปลาทูเด้อค่ะ อันนี้เป็นปลาทูนึ่งเนาะค่ะ เอามาย่างไฟถ่านหอมๆค่ะ แล้วก็สิมีพริกหยวกค่ะ ปิ้งพริกกลับไปกลับมาเด้อค่ะ ให้ปลาทูสุกค่ะ แล้วก็ให้ผิวของพริกหยวกเพิ่นแห้งไหม้เด้อค่ะ เพราะว่าพริกหยวกนี่เราก็สิได้ไปลอกผิวเพิ่นออกอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ เอาแต่เนื้อทางในมาตำแจ่วค่ะ ปิ้งให้ผิวข้างนอกเพิ่นไหม้ๆแบบนี้เลยเด้อค่ะ สำหรับพริกหยวกค่ะ แต่ว่าปลาทูนั่นเพิ่นก็ได้ที่แล้วค่ะ ปลาทูปิ้งคราวเดียวก็สุกเด้อค่ะ คีบปลาทูใส่จานไว้ก่อนค่ะ ปิ้งพริกหยวกต่อเด้อค่ะบาดนี้ เดี๋ยวเราสิไปแกะเปลือกพริกหยวกออกเนาะค่ะ แล้วก็สิมาปิ้งไก่ค่ะ กินกับแจ่วปลาทูย่างมื้อนี้เด้อค่ะ ปิ้งไฟอ่อนๆหอมๆใจเย็นๆคือเก่านั่นล่ะค่ะ พลิกกลับไปกลับมาค่ะ ให้เพิ่นสุกทั่วถึงเนาะค่ะ ช่วงนี้เราก็สิค้างปิ้งไก่ไว้เทิงเตาเด้อค่ะ อันนี้ก็เป็นพริกหยวกเด้อค่ะ ที่เราแกะเปลือกที่เราปิ้งออกแล้ว ส่วนปลาทูเราก็สิแกะเอาแต่เนื้อเด้อค่ะ เลาะก้างออกค่ะ ก็หันมาพลิกไก่ไว้เด้อค่ะ แล้วก็เคี่ยถ่านให้เพิ่นอ่อนๆค่ะ ปิ้งค้างไว้เทิงเตาค่ะ แล้วก็มาจัดจานจัดถ้วยจัดผักรอเลยค่ะ ก็ลงมือตำเด้อค่ะ ตำพริกหอมกระเทียมที่เราคั่วไว้ก่อนค่ะ จากนั้นก็ใส่พริกหยวกที่เราเผาแกะเปลือกออกเด้อค่ะ มาตำให้ละเอียดค่ะ แล้วก็ใส่เนื้อปลาทูที่เราแกะไว้ค่ะ เอาลงไปตำเด้อค่ะ ตำให้เข้ากันกับพริกหอมกระเทียมเราเลยค่ะ ขั้นตอนการปรุงเด้อค่ะ ก็สิใส่ผงชูรสค่ะ แล้วก็น้ำปลาร้าสองอย่างค่ะ เพราะด้วยความที่เนื้อปลาทูนึ่งเนาะค่ะ เพิ่นก็สิมีรสชาตินัวๆอยู่แล้ว ต้นหอมผักชีค่ะ หั่นลงไปนำค่ะ ตำไปพร้อมกันกับที่เราปรุงเลยเด้อค่ะ ตำให้เพิ่นเข้ากันค่ะ มื้อนี้เราสิเฮ็ดเป็นแจ่วแห้งๆเด้อค่ะ เราสิบ่ใส่น้ำค่ะ บีบบักนาวตบท้ายไปนิดนึงค่ะ ตัดเปรี้ยวไปหน่อยนึงเด้อค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ พร้อมตักเสิร์ฟค่ะ เห็นบ่ค่ะ เฮ็ดง่ายๆค่ะ บ่ได้มีขั้นตอนหยังที่ยุ่งยากเลย เฮ็ดง่ายๆ กินอยู่ง่ายๆเนาะค่ะ บ่ซับซ้อนเนาะ ใช้ชีวิตแบบง่ายๆค่ะ ก็อวยมาเบิ่งปิ้งไก่เราเด้อค่ะ สุกเหลืองได้ที่ค่ะ ปิ้งไฟอ่อนๆคือเก่านั่นล่ะค่ะ เมนูปิ้งย่างนี่ต้องใจเย็นเด้อค่ะ หอมค่ะ ปิ้งกินกับตำแจ่วเราเนาะค่ะ เมนูเช้านี้ค่ะ แจ่วปลาทูย่างกับปิ้งไก่ค่ะ แซ่บๆหอมๆเลยค่ะ ผักกับก็สิมีดอกอัญชัน ต้นหอมผักชี พริกหยวกเด้อค่ะ ผักบ่หลายค่ะมื้อนี้ กินตามมีค่ะ ไฟถ่านยังเหลือค่ะ คนใหญ่ว่าอยากกินไข่ปิ้ง อันนี้ก็เอาไข่เป็ดดิบๆเลยเด้อค่ะ มาลองปิ้งเบิ่งค่ะ บ่เคยปิ้งจักเทื่อค่ะ ปิ้งแล้วก็เอา อั่น ถ้วยกะละมัง เอิ้นอิหยังล่ะนี่ หม้ออวย <laughs> เอามาคว่ำไว้เด้อค่ะ ให้เพิ่นระอุค่ะ ปิ้งประมาณสักครึ่งชั่วโมงมาเปิดฝาเบิ่งเพิ่นก็สุกอยู่เดะล่ะค่ะ ลักษณะก็คือสุกอยู่นะ เพราะว่าหน่วยไข่นี่ก็ร้อนร้อนค่ะ แกะเปลือกเบิ่งทางในค่ะ ก็สิแตกต่างจากไข่ต้มจักหน่อย
สวัสดีค่ะ มื้อนี้มากินข้าวนำหล้าค่ะ
กินข้าวนำกันค่ะ หน้าเหลี่ยมม่องๆเด้อค่ะ เฮ็ดเวียกหัวก็แล้ว อืม อืม ไปกินกับหยัง
แจ่วปลาทูจ้ะ
กินขี้เก่าลูกเด้อค่ะ ลูกกินไปรอบนึงแล้ว
<laughs>
อืม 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 ข้าวจี่ ข้าวจี่แม่ จี้กินกับกาแฟมาเช้าจ้ะ บ่แข็งบ่ลูก มันบ่เย็นเบิดแล้วบ่
แซ่บค่ะ
อืม กินข้าวต่อเนื่องเลย อืม แซ่บแซ่บ ขอบคุณที่รับชมเป็นกำลังใจให้กันเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ